อ้าวเป็นไงครับลองแล้วเป็นไงบ้างนะครับมีใครลากได้ไหมครับหลายๆคนเป็นแบบนี้ไหมลองลากสี่เส้นแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็ยังเหลืออยู่จุดหนึ่งอยู่ดีนะไม่ว่าเราจะลากไปรอบๆครบสี่เส้นแล้วก็เหลือจุดตรงกลางนะครับหรือลากแล้วเฉียงขึ้นไปข้างบนก็ยังเหลือจุดข้างล่างจุดข้างบนอยู่แบบนี้ครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราเห็น จุดเก้าจุดเนี่ยเหมือนกับเป็นกรอบสี่เหลี่ยม นะครับเราก็เลยพยายามลากให้มันอยู่ในกรอบนี้นะครับแต่ถ้าเราลองลากเส้นเลยแบบนี้ครับ เลยออกไปนะครับเราก็จะสามารถลากเส้นทั้งสี่เส้นเนี่ยผ่านจุดทั้งเก้าจุดได้ครบครับ แบบนี้มันเหมือนกับว่าเราเนี่ย คิดออกไปนอกกรอบครับ ในชีวิตจริงนะครับ จากประสบการณ์ที่เราทำงานมานานๆหรือว่าเราเคยผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาเนี่ยจะทำให้เรามีกรอบความคิดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับในการที่เราจะทำอะไรบางอย่างเราจะมีกรอบความคิดของเราว่าต้องทำแบบนี้นะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดเราไปเจอสถานการณ์หรือเหตุการณ์ปัญหาใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยแล้วเราใช้กรอบความคิดเดิมของเราเนี่ยมันอาจจะแก้ไขหรือทำงานใหม่ๆนั้นไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องคิดนอกกรอบนะครับเพื่อให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งการคิดนอกกรอบเนี่ยสามารถฝึกฝนได้ครับโดยในแต่ละวันเนี่ยเราก็พยายามคิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะหา แนวทางใหม่ๆหรือวิธีการใหม่ๆที่มันทำแล้วดีกว่าได้ไหมนะครับเหมือนกับเกมที่ให้ลองเมื่อกี้นะครับว่าเราจะลากเส้นตรงสี่เส้นผ่านจุดเก้าจุดได้ยังไงนะครับถ้าเรายังลากเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมแบบนี้ก็ไม่มีทางที่จะครบเก้าจุดครับเราต้องพยายามลากออกไปนอกกรอบเพื่อที่จะได้สามารถทำให้ครบเก้าจุดแล้วเราก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้ด้วยเพื่อให้เราสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ครับ